ไม่ว่าจะเป็นแมวดำหรือแมวขาว ถ้าจับหนูได้ก็เป็นแมวที่ดีตอนที่ 2 ลองไปศึกษาประวัติศาสตร์ดูแล้วจะพบว่าทุกประเทศล้วนมีรากฐานจากการเกษตรทั้งนั้น ไม่เว้นแม้แต่สหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกา หรือญี่ปุ่น แต่เพราะประเทศเหล่านี้ดำเนินนโยบายถูกต้องปกป้องเกษตรกรของเขา หากรัฐบาลใจกล้าหนี้เสียของเกษตรกรควรยกหนี้ให้หมด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่พูดไปจะมีใครกล่าวหาว่าตนเองเป็นหัวเอียงข้างซ้ายหรือไม่ เหตุที่เกษตรกรเป็นหนี้เกิดขึ้นในทุกรัฐบาลที่ไม่เข้าใจ มองเฉพาะปัญหาของคนจนในเมือง แต่ลืมความยากจนของชนในชนบท สำหรับรถไฟฟ้าใต้ดินสิ่งที่จำเป็นที่ต้องดำเนินการ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือระบบชลประทาน ที่ภาครัฐต้องเร่งดำเนินการเพื่อให้มีถนนไปสู่พื้นที่ทำการเกษตรอย่างแท้จริง ไม่เฉพาะถนนที่ทางเข้าหมู่บ้าน หากใช้พื้นที่ 25 ล้านไร่ลงทุนระบบชลประทาน 300,000 ล้าน เชื่อมั่นว่าภายใน 5 ปีได้ทุนคืนแน่นอน พื้นที่ปลูกข้าว 67 ล้านไร่ นำมาลงทุนทำระบบชลประทาน 25 ล้านไร่ ไม่มีความเสี่ยง ผลผลิตจะสูงขึ้นเท่ากับการปลูกข้าวในพื้นที่ 67 ล้านไร่ ส่วนอีก 42 ล้านไร่ที่ไม่มีระบบชลประทาน ไปปลูกยางพารา ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อย ปลูกข้าวโพดปีละหนึ่งรอบ การปลูกมันสำปะหลังหากปลูกดีๆจะมีการไถดินให้ลึก ใส่ปุ๋ย พื้นที่1ไร่ก็จะให้ผลผลิตถึง 10 ตัน ไม่ใช่แค่ 4-5 ตัน และในบางพื้นที่สามารถให้ผลผลิตได้ถึง 15-20 ตัน ทั้งนี้หาก1ไร่ให้ผลผลิต 10 ตัน ราคาที่กิโลกรัมละ 2 บาท ก็จะมีกำไรถึง 20,000 บาท ความเสี่ยงน้อยและดีกว่าปลูกข้าว ตนเองมองว่าประเทศไทยยังเต็มไปด้วยโอกาส ที่พูดไม่ใช่ว่าเป็นคนไทยแล้วเชียร์ไทยอย่างเดียว แต่เป็นเพราะว่าการเงินการคลังของไทยยังมีความเข้มแข็ง ไม่เหมือนกับช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน แต่ถ้าปล่อยไปไม่ทำอะไรเลย จะมีแต่แย่ลง และจะไม่เฉพาะปัญหาเศรษฐกิจเท่านั้น แต่จะลามไปถึงการทำให้บ้านเมืองมีปัญหา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในครั้งนี้ เท่าที่ฟังจากต่างประเทศต้องยกย่องทหารและตำรวจที่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด ไม่ใช้ความรุนแรง ไม่มีการปฏิวัติ ส่วนตัวแล้วต้องการเห็นความสมานฉันท์ทุกฝ่าย หันหน้าเข้าคุยกัน อะไรที่เคยมีปัญหากันก็ควรยกเลิก แล้วมาตั้งหลักใหม่ให้ความธรรม ไม่แบ่งสีแบ่งพวก เพราะเชื่อมั่นว่าประเทศไทยยังเต็มไปด้วยโอกาส